นี่นะครับ หลังจากที่มันกินอาหารเสร็จแล้วก็คือมันก็จะนอนนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าท่านอนของมันนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ทุกคนพร้อมที่จะดูท่านอนของโกโบแล้วใช่ไหมครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ท่านอนของโกโบ โบ นี่นะครับ ดู ดูได้เลยนะครับ นี่คือท่านอนของโกโบนะครับเพื่อนผม ผมก็เครียดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแมวนี่คือนอนที่ไหนก็คือนอนสบายมาก แต่ผมก็คือแบบนอนที่ไหนก็ไม่เคยหลับ นี่นะครับ กินนอนเสร็จเมื่อกี้ก็คือมันกินอาหารต่อ แถมทำอาหารหกด้วย นี่นะครับ โกโบต้องกินอาหารแล้วนะครับ อืมเป็นอาหารที่อร่อยมากเลยนะครับ ครับตอนนี้อ้วนประมาณเกือบสิบกิโลแล้วนะครับโกโบ โกโบอ้วนโบ โบอ้วนเกือบสิบกิโลแล้วใช่ไหม เห็นด้วย